สวัสดีครับ ร้าน Maxcom ทู นะครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอผล test นะผม เป็นผล test จอ แอล จี นะผม สามสิบสอง นิ้ว ไอ พี เอส นะครับ นะครับ รายละเอียดจอนะครับ จะเป็นโมเดล สามสิบสอง นิ้ว แอล จี F Full เอช ดี นะ เอฟ เอช เอส นะครับผม Full เอช ดี
ไม่มี
ปรับได้ หกสิบ เฮิรตซ์นะครับผม
หนูใส่อะไร
รูปแบบหน้าจอที่ใช้อยู่ตอนนี้จะเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ ก็คือ Full เอช ดี นั่นแหละครับ Refresh Rate ก็ หกสิบ เฮิรตซ์นะครับ ความลึกของสีก็จะเป็นแบบ แปด บิตนะครับผม รูปแบบสีเป็น อาร์ จี บี พื้นที่สีเป็น เอส ดี อาร์ นะครับผม ผมจะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อดูว่ามีเม็ดดอทฝุ่นใต้จอหรือขนแมวตรงจอไหมนะครับ
ข้างบนก็ใส่
จะเป็นลายหน่อยนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์อัดได้แค่ สามสิบ เฟรมนะครับ นะครับ
ร้านนั้นมี
จะเลื่อนไปช้าๆนะครับ นะครับ รู้จักตาเปล่าไม่มีเลยนะครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวจะไปดูสีกันนะครับผม การแสดงผลของสีนะครับ
มีอะไรอันนี้มัน
นี่ครับ
นี่นายคุยไว้เหรอลูก
ใครเหรอ
มีเพื่อนคุย
ไม่
อ๋อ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  มีเพื่อนคุยกินนี่กรอบนี่
ดูนะครับ จะเปิดให้มันรันสีไปเรื่อยๆนะครับ
อ้าว นู่นเหรอ อันนี้เทสแล้ว อะไรเหรอแรมเหรอ
ดำดำสนิทนะครับผม นี่นะครับปกตินะครับผม พอด้านหลังจะมีรายละเอียดเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็ D-Sub นะครับ ด้านหลัง นะครับ ผ่านนะครับ